สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มดดำรู้ มดดำเห็น นางเอกคนสวยไม่โสดแล้ว หรือคุยอยู่กับหนุ่มหมื่นล้านคนนี้ ถูกหลายคนจับตาในเรื่องความสัมพันธ์ ถูกหลายคนจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้สำหรับนางเอกสาวแจ็คกี้ ชาคอลีน กับสาระตั้มหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน หลังจากที่มีภาพของทั้งคู่ไปดินเนอร์มื้อหรูกับแก๊งบีมาติกา ซึ่งสาระตั้มเองก็เป็นเพื่อนของบีเช่นกัน ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ ช่วงจบรายการดีเจมดดำซึ่งเป็นพิธีกรได้เผยว่ามดดำนางกำลังคบหาดูใจอยู่บีเป็นคนหาให้ยายบีกับแฟนยายบี งานนี้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานยายแจ็คกี้ยังเป็นภรรยาทิพย์พี่เกรซอยู่เลยนะแอดฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งรู้จักกันค่ะแม่ พี่สารตั้มเจ้าของนิชดาธานี ดีใจด้วยค่ะ ดีแล้วค่ะ ขอให้แจ็คกี้สมหวังขอให้ได้ขอให้โดน เพิ่งรู้จักกันเองยังไม่ถึงไหนเลย ให้เวลาเขาหน่อย เอาเป็นว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใครต้องรอแจ็คกี้ออกมาบอกเองจะดีกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ